อยากขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เธอมีให้กัน ไม่ว่าวันไหนไหนที่เธอนั้นพร้อมอยู่ข้างกันเป็นเวลาที่ดีเราจะเดินพร้อมๆกันไม่ว่าวันไหนไหนสัญญาจะไม่ทิ้งกันเหมือนเป็นโลกในนิยายเพราะไม่มีใครให้รักฉันตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา I want to thank you ขอบคุณในช่วงเวลาที่มีให้ดูแลยังไม่มีใครสัญญาไม่ให้ร้องไห้รักเธอที่สุดของหัวใจไม่ว่าวันไหนที่เจอฉันขอจับมือเธอนะจะอุปสรรคแบบไหนเราพร้อมจะไปด้วยกัน เราพร้อมจะไปด้วยกันเราพร้อมจะไปด้วยกันแม้เวลาผ่านไปนานรักเราก็คงจะยังเหมือนเดิมก็เป็นคนแรกของทุกวันและคนสุดท้ายก่อนเข้านอนตัวฉันขอเป็นหมอนให้เธอได้กอดทุกค่ำคืน อึงเอออึงเอย อึงเอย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 ก้าวแรกไม่เป็นไรหัวใจกระสับกระส่ายวันไหนไม่ได้เจอรู้สึกเบื่อหน่ายตอนนี้ไม่รู้เป็นไรรู้สึกว่ามันจะเป็นบ้าเข้าใกล้ๆฉันจะบอกเธอว่า อยากขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เธอมีให้กันไม่ว่าวันไหนไหน ที่เธอนั้นพร้อมอยู่ข้างกันเป็นเวลาที่ดีเราจะเดินพร้อมๆกันไม่ว่าวันไหนไหนสัญญาจะไม่ทิ้งกัน เหมือนเป็นโลกในนิยายเพราะว่าไม่มีใครให้รักฉันตั้งแต่วันนั้นที่เธอเข้ามา I want to thank you so much ผม โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ผมนะโชคดีที่มีแฟนใครจะดีแค่ไหนจะไม่แค่ไม่สนใจจะพูดคำเดิมว่าขอดูแลวันไหนมีน้ำตาก็คงจะดูแย่รักเธอคนเนี้ยไปแล้วคิดดีๆมันก็คงไม่แคล้วว่ารักเธอ ให้เธอไปหมดหัวใจไม่ว่าวันไหนที่ได้เจอฉันขอจับมือเธอนะจะอุปสรรคแบบไหนเราก็จะพร้อมไปด้วยกัน เราจะพร้อมไปด้วยกันเราพร้อมจะไปด้วยกันแม้เวลาผ่านไปนานรักเราก็คงจะยังเหมือนเดิมอยากขอบคุณนะช่วงเวลาที่เธอมีให้กันไม่ว่าวันไหนไหนที่เธอพร้อมอยู่ข้างกันเป็นเวลาที่ดี เราพร้อมจะเดินพร้อมๆกันไม่ว่าวันไหนไหนสัญญานะว่าจะไม่ทิ้งกัน